แนวคิดของคนไทย ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่ผ่านๆมา เรื่องปลูกข้าวแบบเดิม ปลูกปาล์มแบบเดิม ปลูกอ้อยแบบเดิม เราทอผ้าแบบเดิม ทอลายเหมือนเดิม ย้อมแบบเดิม แล้วชีวิตข้างหน้าเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือในฐานะที่เราเป็นกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เราเห็นว่ามันมีวิจัยมากมายไปหมดที่ที่นักวิจัยทำนะคะ เพื่อตอบโจทย์ประชาชนแต่ไม่ถูกนำมาใช้ที่วันนี้สิ่งที่เราทำคือเอาแนวคิดของนักวิจัยผลงานที่ทำออกมาใช้เพื่อแก้โจทย์ ให้ประชาชนมีความสุขผ่านสิ่งที่วัดได้จริงคือรายได้ต่อครัวเรือน หนึ่งหมื่น บาท
โครงการกระบี่โมเดล เกิดจากการวิจัยอย่างมีส่วนร่วมจากหลายเครือข่าย ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ภาครัฐและเอกชน เครือข่ายมหาวิทยาลัย ร่วมมือกันจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างประสบการณ์ร่วมกัน
โครงการกระบี่โมเดลครับเราให้ความสำคัญกับการใช้การตลาดเข้ามาเป็นตัวนำ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจชุมชนคือการขายก่อนการผลิตไม่ใช่ว่าเราไปถึงผลิตผลิตผลิตมีสินค้าเยอะแยะ นะครับแต่เราไม่ได้ดูตลาดเป้าหมายเลยวันนี้ครับเราให้ความสำคัญกับการตลาดการสร้างแบรนด์นะครับและการตลาดดิจิทัลนะครับเราทำยังไงที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยครับซึ่ง นะครับเดิมทีทำการเกษตรเนี่ยครับตอนนี้มีผลิตภัณฑ์แล้วนะครับมาขายของได้มาออกแบบลวดลายเองได้มาพัฒนาต่อยอดได้สามารถเข้าถึงโอกาสทางการตลาดเองได้และที่สำคัญครับต้องเล่าเรื่องขายของและบอกให้คนอื่นรู้ด้วยตัวเองเป็นวันนี้ครับการตลาดดิจิทัลและการสร้างแบรนด์ก็เลยเป็นบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการกระบี่โมเดล
โครงการกระบี่โมเดลเริ่มต้นจาก ห้า กิจกรรม คือปาล์มน้ำมัน การเลี้ยงแพะ เห็ดร่างแห สาหร่ายขนนก และผ้าบาติก โดยจะให้ความสำคัญกับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ใช้ความรู้และความเชี่ยวชาญจากหลายภาคส่วน เพื่อเริ่มขับเคลื่อนเครือข่าย สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องผ้าบาติก เริ่มต้นจากผู้ประกอบการที่มีองค์ความรู้ และมีศักยภาพพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้นั้นสู่ชุมชน ให้ได้รับการพัฒนา และร่วมกันต่อยอดให้ยั่งยืน
พี่เป็น เอ่อคนทำผ้าบาติกแบบโบราณ ซึ่งได้รับสืบทอดจากคุณยายนะคะ ก็ แปดสิบ กว่าปีอะค่ะ เป็น generation ที่สาม แล้วก็ตรงนี้เราก็รักษาภูมิปัญญา เพราะว่าตัวพี่เองอะพี่เป็นคนที่ทำอาชีพนี้เลย คือการทำบาติกมาเลย ประสบการณ์ที่พี่ทำมา พี่ก็ยังใช้ของเก่า เพราะว่าเราตั้งใจที่จะรักษา ความเป็นดั้งเดิมของเรา แต่เราเอานวัตกรรมเข้ามา เช่นเมื่อก่อนเราทำสีเคมี พอเรามาทำเรื่องกระบี่โมเดล เราก็เริ่มที่จะเรียนรู้ว่า เอาสีธรรมชาติที่อยู่ภายในบ้านเรา ตัวนี้ค่ะ เข้าเอามาทำยังไง เช่น ทำยังไงให้สีไม่ตก ทำยังไงให้สีคงทนอะไรเนี้ยค่ะ ก็ตรงนี้ก็คือ ก็ต้องเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการ ใช้นวัตกรรมเข้ามา โดยองค์เอ่อโดยใช้วิทยาศาสตร์นะคะเข้ามา เราตั้งใจที่จะนำภูมิปัญญาที่เราดูแลรักษาไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษเนี้ยนำมาเผยแพร่ เพื่อมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์จริงๆให้กับชาวบ้านเพื่อให้เขาสร้างรายได้ได้
ค่อยๆคิด ค่อยๆวาด ภาพจากจินตนาการลงสู่กระดาษ เป็นรูปเป็นร่าง แตกต่างกันอย่างมีความหมาย ภาพวาดในกระดาษที่เราเห็นนั้น เกิดจากกระบวนการคิด ที่ได้รับการถ่ายทอดจากวิทยากร ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
มุนนะคะมุนเสร็จก็ใช้นั่งยางมา
เริ่มต้นจากการปูพื้นฐานด้วยการถ่ายทอดความรู้เรื่องผ้ามัดย้อม จากคุณครูผู้มากด้วยประสบการณ์ มาให้ความรู้และแนวคิดเรื่องสีจากธรรมชาติ ที่หาได้ง่ายๆในท้องถิ่น จากแนวคิดสู่การเริ่มต้น นักเรียนแบ่งกลุ่มแยกย้ายกันไปค้นหาวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น ด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่น
ปลาลงดี ใบบางเร่กับดินแดงค่ะ เอามาขย้ำในน้ำดินแดงถึงนึงก็ จุ่มลงไปเลย ขยำให้เข้ากันนะจ๊ะ เดี๋ยวเอานำไปล้างน้ำ
ค่ะนี่คือบังหรีกับน้ำสนิมค่ะ เดี๋ยวเราจะตากแดดให้หมาดๆแล้วก็สีจะกัดออกมาเลยค่ะ
เสร็จจากกระบวนการผลิตผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ ก็ศึกษาเรียนรู้เรื่องการผลิตผ้าบาติกทันที เริ่มจากผืนเล็ก ร่างแบบจากแนวคิดและอัตลักษณ์ในท้องถิ่น เรียนรู้เรื่องการเขียนเส้นเทียน และนำสีจากธรรมชาติที่ได้เรียนรู้และทดลองมาใช้จริง หลังจากนั้นเริ่มขยายแนวคิดและจินตนาการลงสู่ผ้าผืนใหญ่ ประกอบกับการให้คำแนะนำจากเจ้าขององค์ความรู้ จากดาราบาติก คอยประกบ ชี้แนะแนวทาง ผิดบ้าง ถูกบ้าง จนเข้าสู่กระบวนการสุดท้าย คือการซัก และนำผ้าบาติกที่เสร็จแล้วไปตากแห้ง ได้เวลายืนชมผลงานของตนเอง อิ่มอกอิ่มใจในผ้าบาติกจากสีธรรมชาติ
เรามีของดีมากมายครับแต่หลายครั้งของดีเราไปไม่ถึงดวงดาวเพราะว่าขาดการมองและการเชื่อมทางด้านการตลาดนะครับเราไม่ใช่มาสอนเพื่อให้ฟังแล้วสนุกแต่เราจะสอนเพื่อให้ทำได้และหลังจากนี้ก็จะไปต่อยอดขยายให้กับสมาชิกชุมชนคนอื่นๆนะครับเราเราขยายแบบหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่นะครับแล้วขยายต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรนะครับสามารถพึ่งพาตัวเองได้ลดการพึ่งพาจากหน่วยงานภาครัฐ เราสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานภายนอกจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาและคอยเชื่อมโยงโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกร
เป็นขั้นตอนการใช้องค์ความรู้ด้านการตลาด จากมหาวิทยาลัย เข้ามาร่วมต่อยอดผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการขายผ่านช่องทางออนไลน์
สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ เป็นครั้งแรกที่มาหัดไลฟ์ผลิตภัณฑ์ที่ทำ กลุ่มบาติกของจังหวัดกระบี่ค่ะ
แล้วพี่ก็เน้นวาดเป็นรูปเต่า รูปหาดทราย รูปหอย รูป ปลาดาว เพราะว่าคิดถึงทะเลในจังหวัดอะค่ะ
วันนี้ลดราคาพิเศษนะคะ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
งัดเอาเทคนิค กลเม็ดวิธีจูงใจ พูดถึงอัตลักษณ์ในท้องถิ่น ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่อย่างน้อยก็ได้ทดลองและเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ เป็นอัตลักษณ์ของกระบี่ค่ะ
แดงจากลำดับกระบี่ครับ สีสวยมากครับ มี สกรีน ด้านหลังครับ
ก็ภูมิใจมากได้ความรู้และก็ได้เทคนิคการทำผ้าบาติกได้ทำสีธรรมชาติที่ว่าไม่เคยคิดค้นพบมาก่อนเลยค่ะว่าจะธรรมชาติที่อยู่สิ่งแวดล้อมข้างตัวเรามันจะมีคุณค่ามากขนาดนี้ค่ะหลังจากวันนี้ก็คือไปคิด การทำเลยค่ะวางแผนเลยว่าอันดับแรกเราจะทำอะไรแต่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
คือเบื้องต้นนะครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำบาติกหรือว่าการเขียนเทียนอะไรมาก่อนเลยครับผมแต่ว่า มาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพี่ๆนะครับที่เป็นนักเรียนรุ่นหนึ่งด้วยกันครับผมคุณครูก็ คอย take care แล้วก็ให้ความรู้อย่างใกล้ชิดตลอดทั้ง สิบเอ็ด วันเลยครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้ขาย ผลิตภัณฑ์แบบนี้ครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไลฟ์สดขายของด้วยเหมือนกัน ครับผมอาจารย์เขาก็ได้สอนเทคนิค ต่างๆวิธีการยืนวิธีการพูดนะครับที่สำคัญเนี่ย ผ้าของเราเนี่ยครับที่สำคัญก็คือการสร้าง story นะครับสร้างที่มาของผ้าผืนนี้นะครับ
ที่บ้านเนี่ยคือในกลุ่มของเราตำบลของเราเนี่ยคือเราจะทำมัดย้อมอยู่แล้วนะคะคือแบบแบบผืนท่านโดยสารเคมีนะคะคือเราไม่ได้มาทำแบบมัดย้อมเป็นสีธรรมชาติแบบนี้นะคะแล้วก็ได้มาเรียนรู้ที่นี่ก็รู้สึกว่า มีอะไรที่ว่ามากมายที่เรายังไม่รู้ที่เราได้ค้นพบนะคะ และก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้มาได้รู้จักเพื่อนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะบางคนเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วบ้างบางคนก็ไม่มีเราก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนั้นได้นะคะ
มาเรียนรู้ค่ะมาเรียนรู้ได้เลยค่ะเพราะครูจะ สอนวิธีการต่างๆให้เรียนรู้ตั้งแต่การที่ว่าเหมือนก็คือ การสร้างคันเบ็ดเลยค่ะใช่เมื่อในชีวิตจริงคือการสร้างคันเบ็ดไปตกปลาค่ะเราจะเรียนรู้ตั้งแต่ตรงนั้นเลยค่ะเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นแรกเลย ถ้าจินตนาการหรือว่าความคิดของใครมีไอเดียมาคือจะส่งผลให้เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองและก็สร้างชื่อเสียงให้ได้กับจังหวัดเองและก็ต่างประเทศได้นะคะอนาคตค่ะ
จากจุดเริ่มต้นแนวคิดกระบี่โมเดลจนถึงวันนี้ ความรู้ที่ได้ทำให้เกิดความหวัง เกิดการวางแผนขึ้นในอนาคต